A few moments later.
คุณเบื่อไหมครับที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วตามเขาไม่ทันแล้วคุณเบื่อไหมครับเวลาเล่นใหม่แล้วได้ตังค์กับ XP น้อยๆกันเนี่ยวันนี้ครับผมมีตัวช่วยคุณนะครับเพียงแค่คุณใช้ลิงก์ด้านล่างของผมในคลิปนี้คุณจะได้เรือเอ็มเดนไปเลยเนี่ย7วันแล้วก็เรือ Repulse ไปอีก7วันนั่นเองแล้วก็พร้อมกับบัญชีพรีเมียมรวมๆแล้วเนี่ยนะครับครึ่งเดือนกันเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมไปใช้กันละสหายมาใช้คุ้มนะ Let's go สวัสดีทุกคนก็ด้วยเลยนะครับนะเราก็อยู่กับเกม World of Warship กันอย่างเช่นเคยเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กับเรือที่มีชื่อว่า Wisconsin นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เรือ Wisconsin เนี่ยเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้ลองเล่นไปก็ประมาณนึงแล้วนะครับเกือบที่จะ50ตานั่นเองนะครับโดยอันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะว่าเรือมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับของตัวผมนะสำหรับจะหลังจากที่ผมลองเล่นมานั่นเองนะครับนะก็ปรับตัวนิดนึงนั่นเองนะครับเพราะว่ากระสุนของสัญชาติอเมริกาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะช้าอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนเกาะทั้งหมดกันก่อนเลยนั่นเองนะครับว่ามันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองเอาละครับนี่คือส่วนเกาะของเรือทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าเอาแบบดีๆเนี่ยนะครับเรือมันก็ค่อนข้างที่จะบางแต่ว่ามันไม่ได้บางอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับนะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแพ้แซบครับนะมันไม่ค่อนข้างหรอกมันแพ้แซบนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเล่นดีๆหน่อยก็อาจจะไม่ได้เจ็บหนักอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยแม่งแบบเนี่ยตรงนี้เนี่ยแม่งจุดเด่นเลยเฮียยิงทีจุกทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการวาง citadel กันบ้างเลยดีกว่านะครับห้อง citadel เนี่ยก็คือห้องนิรภัยของเรือนั่นเองหรือว่าเป็นจุดอ่อนนั่นเองนะครับไปดูกันเอาละนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นห้อง citadel นะครับทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันอยู่ต่ำจังเห็นไหมเพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าน้ำนั่นเองนะครับมาก็ถามว่ามันยิงได้ไหมสิยิงได้อยู่ดีครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ลองเล่นมาแล้วก็ยิงกับทั้งลำอื่นๆแล้วก็ทั้งตัวเองโดนเองแล้วก็ทั้งไปยิงคนอื่นเขานะครับก็มีโอกาสที่จะยิงซีได้นั่นเองแต่ว่าโอกาสที่ยิงได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับก็เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำนั่นเองนะครับมันอยู่ลึกลงไปนั่นเองนะครับนะต่อมาเลยนะครับผมนะฮะเรามาดูในส่วนของเลือดเรือกันเลยนั่นเองนะครับนะส่วนค่าเลือดของเรือเนี่ยครับจะอยู่ที่ 81,000 HP นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนั่นเองนะครับส่วนการ damage ของตอร์ปิโดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 32% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองต่อมาเลยนะครับผมนะจะเป็นส่วนของปืนนั่นเองนะครับนะซึ่งขนาดปืนเนี่ยนะครับของเจ้าเรือ Wisconsin เนี่ยนะครับมันจะมีขนาดที่ 406มิลลิเมตรนั่นเองนะครับหรือว่า 406 มม นั่นเองนะครับผมนะเป็น base standard ของสาย multi อยู่แล้วนั่นเองนะครับกับขนาดปืนอันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าระยะยิงเนี่ยอยู่ที่ 23 7.4 กิโลเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะไกลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองนะครับนะส่วนความเร็วของกระสุนปืนนะครับ HE เนี่ยนะครับจะเร็วกว่า AP นั่นเองนะครับนะซึ่งกระสุน HE เนี่ยนะครับมันจะวิ่งที่ 820 เมตรต่อ 1 วินั่นเองนะครับก็ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองนะครับแต่ว่ากระสุน AP เนี่ยค่อนข้างที่จะช้านั่นเองนะครับก็จะอยู่ที่ 762 นั่นเองนะครับก็ช้านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเล็งดีๆก็เจ็บได้เหมือนกันนั่นเองนะครับกระสุนของอเมริกาก็ค่อนข้างที่จะย้อยอยู่แล้วนะครับผมนะส่วน Air Strike เนี่ยผมจะข้ามไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารปลาที่เอาไว้โยนให้กับเรือดำน้ำนั่นเองนะครับส่วน AA นะครับของเจ้าเรือ Wisconsin เนี่ยนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนั่นเองนะครับก็ดูดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับส่วนความเร็วนะครับของเจ้าเรือ Wisconsin เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 32.5 นอตนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองนะครับก็สำหรับเรือ Wisconsin เนี่ยที่วิ่งได้ถึง 32.5 ถือว่าโอเคนะครับส่วนค่าพรางเรือนะครับของ Wisconsin เนี่ยนะครับนะค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองนะครับนะสำหรับการ detect นะครับของด้านพื้นน้ำนั่นเองนะครับจะอยู่ที่ 12.9 นะครับส่วนด้านอากาศนะครับจะอยู่ที่ 9.3 กิโลนั่นเองนะครับนะสำหรับ BB เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนั่นเองเราไปดูในส่วนอัปเกรดกันบ้างดีกว่าเลยนะครับว่าผมเนี่ยใส่อะไรไปและทำไมผมถึงใส่อันนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเราก็มาอยู่กับหน้าของ Equipment กันแล้วนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะแบ่งก่อนเลยนั่นเองนะครับนะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับนะเราจะดูในหมวดของ Armament กันก่อนเลยนั่นเองนะครับนะก็ในหมวดของ Armament นั่นเองนะครับจะมีกระสุน AP HE แล้วก็อาหารปลาที่เอาไว้หย่อนให้กับเรือดำน้ำกินนี่เลยนะครับนะเป็นสกิล F นะครับเป็นจุดเด่นของเรือ Wisconsin เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังแบบลังเลว่าเอ้ยเราจะซื้อตอนนี้เนี่ยมันดีไหมเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะหมดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับอู่ต่อเรือของ Wisconsin เนี่ยนะครับนะก็สำหรับสกิล F เนี่ยนะครับนะฮะหนึ่งเลยนะครับผมมันจะลดเวลาการ reload เนี่ย 50% นะครับในกรณีที่เรากดสกิลมันนั่นเองนะครับนะส่วน consumable เนี่ยนะครับนะจะเป็นของเล่นต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิง AA Bird หรือว่าจะเป็น Aircraft Spotting นั่นเองหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งฮิวนั่นเองนะครับมันจะลดเวลาลง 80% เลยนั่นเองนะครับในช่วงเวลาที่เรากดสกิล F อยู่นั่นเองนะครับนะส่วนสกิล F เนี่ยนะครับจะมีการทำงานเนี่ยในระยะเวลาแค่ 20 วิหลังจากที่เรากดสกิลไปแล้วนั่นเองนะครับนะส่วนวิธีการเก็บสกิล F ของเรือ Wisconsin เนี่ยนะครับถ้าเรายิงไปและโดน 1 นัด 1 นัดก็คือ 6% นั่นเองนะครับก็คือถ้าเรายิงไปและโดน 9 นัดก็เอา 6 เนี่ยไปคูณกับ 9 นั่นเองนะครับแต่ว่าทหารนะครับในระยะเวลาที่ 50 วิเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีการยิงโดนหรือว่ายิงวืดไปแล้วหรือว่าเรายิงไปแล้วมันวืดมันไม่โดนนะครับจนครบระยะเวลา 50 วิเนี่ยนะครับมันจะสูญเสียนะครับค่าสกิลเนี่ยนะครับลดทีละ 5% 5% 5% จนหมดเลยนั่นเองนะครับนะแต่ว่าถ้าหากเราไปยิงโดนตอนที่มันลดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มนับตามอย่างนั้นใหม่เลยนั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่งงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เลยนะกันนะครับจะได้ไม่งงกันเนาะไป เดี๋ยวเราไปดูในหมวดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือหมวดของ consumable นั่นเองนะครับนะก็จะมีทั้งถังดับเพลิง แล้วก็จะเป็น AA defensive นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทั้ง sporting aircraft นะครับ แต่ว่าถ้าหากใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็นเครื่องบิน fighter ได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับจะมีฮิวเลือดเรือนั่นเองนะครับก็ปกติของเรือประจันบานนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเกรดกันบ้างดีกว่าเลยนั่นเองนะครับนะช่องแรกเนี่ยนะครับผมเลือกที่จะใส่เป็นเนี่ย ถ้าเอาแบบจากใจผมเลยนะ จากใจของผมเนี่ยนะครับผมอยากจะใส่เป็น Damage Control Party Modification 1 นั่นเองนะครับนะถ้าถามว่าทำไม ในช่วงที่ระยะเวลาที่ skill ของเราเนี่ยนะครับก็คือ skill ตัว F เนี่ยเรายังเก็บไม่ครบ แล้วถ้าหากตอนนั้นเนี่ยแบบว่าเราเกิดไฟไหม้เรือ แล้วเราเนี่ยจะใช้ถังก็ถังดับเพลิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะสำหรับในตัวของผมเองนะสำหรับในมุมมองของผม แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบว่าปรับเปลี่ยนหรือใส่อะไรก็สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับนะซึ่งในตัวผมเนี่ยนะครับผมเก็บฐานไว้อยู่นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็น Main Armament Modification 1 นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของที่เวลาที่ป้อมปืนเราพังนั่นเองนะครับนะมันเนี่ยนะครับจะทำให้นะครับซ่อมปืนเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนช่องที่2เนี่ยนะครับผมเลือกที่จะใส่เป็น Damage Control System Modification 1 นั่นเองนะครับนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยนะครับมันจะลดโอกาสการติดไฟแล้วก็การเกิดน้ำท่วมนั่นเองนะครับ ส่วนช่องที่ 3 เนี่ยนะครับนะก็สำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะหันช้าก็แนะนำเลยนะครับ ก็ใส่เป็น Main Battery Modification 2 สำหรับผมนะครับที่เลือกที่ใส่เป็น AA กัน Modification 1 เนี่ยเพราะว่าผมมองว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหานั่นเองนะครับก็ผมก็เลยเลือกที่จะไปเสริมในส่วนของ AA แทนนั่นเองนะครับนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะแบบว่าอยากจะให้ปืนมันไกลขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ปืนรองของเราเนี่ยมันยิงได้ไกลขึ้น แล้วก็กระสุนของปืนรองเนี่ยนะก็มันลดการกระจายลงนั่นเองนะครับก็สามารถใส่เป็น Artillery Porting Room Modification 1 นั่นเองนะครับก็สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับนะส่วนช่องที่ 4 เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับเลือกที่จะใส่เป็น Damage Control System Modification 2 นะครับนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยนะครับมันสามารถใส่ได้ทั้ง Steering Gear แล้วก็ Propulsion Modification 1 นะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับ 3 อันนี้นั่นเองนะครับก็แล้วแต่ของคนเล่นเลยนั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะให้เนี่ยมันเนี่ยเด่นในด้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการคล่องตัว หรือว่าจะเป็นด้านการเลี้ยวนะครับหรือว่าจะเป็นด้านการที่ defense ตัวเราเองนั่นเองนะครับก็คือการดับไฟเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็การเกิดน้ำท่วมเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับส่วนช่องที่5เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นช่องที่fix ใส่อยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็น Concealment Modification 1 นั่นเองนะครับนะก็ถ้าใครที่อยากจะใส่เป็นShip Consumable Modification 1 ก็ใส่ได้นั่นเองนะครับก็จะเพิ่มระยะการทำงานของ Consumable เนี่ยหรือว่าของเล่นต่างๆเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นมาอีก 10%กันเลยนั่นเองนะครับส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับผมมองว่ายังไงก็ต้องใส่กันอยู่แล้วนะครับก็คือ Porting Room นั่นเองนะครับนะก็คืออันนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของลดการกระจายของกระสุนปืนหลักเนี่ย 11%เลยนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เรือ Wisconsin เนี่ยมันแม่นขึ้นมามากๆกันเลยนั่นเองนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Wisconsin นั่นเองนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะให้ผมเนี่ยรีวิวเรือสายไหนนะครับแต่ว่าสำหรับสายไหนที่คนเขา request มาแล้วผมยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นก่อนนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่าสายนั้นเนี่ยเล่นมาแล้วมันดีมันว่ามันดีมันเด่นยังไงหรือเปล่านั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมมาสรุปให้นั่นเองนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้หรือว่าสำหรับคนดูช่องของผมเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยชอบคลิปเป็นแนวนี้กันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ไลค์กันได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ติดตามกันได้นะจ๊ะแต่ลืมใช้โค้ดด้วยล่ะมันเล่นได้เร็วเด้อสำหรับคนเล่นใหม่เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
Direct front. Airborne. Torpedoes to port. Torpedoes astern. Torpedoes to port.